เดี๋ยวใจเย็นๆสักนิดหนึ่ง
พี่ยุทธน้องไบรท์อยุธยาฝุ่นเยอะมากมาเป็นเดือนแล้ว
โอ้รู้ แน่นอน
โหอยุธยาเอ้านี่ตอน8โมงติดอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะคะ
อุ้ย215สีม่วง
เกินสีแดงเป็นสีม่วงไปแล้วสำหรับเขตเทศบาลพระนครศรีอยุธยาสีม่วงก็คือมีผลกระทบต่อทุกคนอย่างรุนแรงนะคะ
8 โมง อยุธยาเทศบาลพระนครศรีอยุธยา215สีม่วงครับ
โห
เป็นประเด็นเรื่อง PM 2.5 หรือคุณภาพอากาศ
ค่ะ
หนักมาก215เลย นี่ คนอยุธยาส่งเสียงหน่อยซิเป็นยังไงบ้าง
โอ้ยปากเกร็ดนนทบุรีก็เยอะ178
น้องไบร์ทอย่าเพิ่งกลับบ้าน
ชาวปากเกร็ด
น้องไบร์ทปากเกร็ดนนทบุรีแถว178แถวนี้176อยู่ตรงนี้ก่อน
<laughs> คลองเตย <laughs> คลองเตยก็หนัก
นี่8 โมง8
ค่ะ
โมงดูซิ นี่แปลว่ายิ่งกว่าตอนตี 5 6 โมงที่เรานำเสนอตอนเปิดรายการนะ
คือถ้าดู ค่ะค่าเฉลี่ยตอน8โมงเนี่ยค่ะ162นะคะก็คือมีผลกระทบต่อทุกคนไล่มาเรื่อยๆคือถ้าตอนตี 5เนี่ย157 6โมง157พอ7โมงขยับมาเป็น160แล้วพอ8โมง162โอ้เช้านี้สีแดงฝุ่นแย่
อันนี้คือเฉลี่ยในกทมนะแต่ถ้าเป็นรายเขตอย่างบางบอน175เลย
มากๆค่ะ
หรือจะเป็นที่บางขุนเทียน169จอมทองก็169เทศบาลนครนนทบุรี167ปากเกร็ด178มหาชัย
ค่ะ
177ลำลูกกากับคลองหลวงก็170กว่า
อืม
ปทุมธานี
ค่ะ
นี่ปริมณฑลโดยแท้เลยท่านผู้ชม ให้ทราบสถานการณ์ไหนดูภาพตอนนี้สิ ดูภาพหน่อยสิตอนนี้ขึ้นมาเป็นอันดับ8ของโลกนะกรุงเทพเนี่ย
ค่ะ โอ้โห
นี่ ท่านผู้ชมได้ work from home กันบ้างไหม ฮะ
คุณผู้ชมบอกมาหน่อยค่ะ work from home กันหรือเปล่า
ได้ work from home กันไหม
ตรงนี้บอกว่าไม่ ตรงนี้บอกว่าก็มากันที่นี่ทุกคน
โอ้โหดูท่านผู้ชม แม่น้ำเจ้าพระยานั่นน่ะ
เราหายใจ
ท่าเรือคลองเตยถัดไปก็บางกระเจ้าใช่ไหม โอ้โห นี่
อืม อื้อฮื
โอ้โห
อ
นี่แผนกล้องให้ดูเลย โอ้โห
อืม
กทมว่ายังไงกัน อยุธยาด้วยนะ
ค่ะหนักเลย
เมืองเก่าของเราแต่ก่อน215เลยนะขณะนี้
นี่ไงคุณผู้ชมไม่มีครั้นไหน work from home เลย
ฮะ
ไปทำงานปกติกันทุกท่านเลย
work from home เนี่ยมีจุดประสงค์2ข้อ
ค่ะ
รักษาตัวเองให้ปลอดภัย
คือไม่ต้องออกมานอกบ้านกับอย่างที่สองก็คือลดปริมาณควันจากรถที่เราใช้กันใช่ไหมคะ
และ แต่ เป็นอย่างนี้แหละ โอ้โห
นับวันมันหนักขึ้นเรื่อยๆ
เป็นเวลาวิกฤตของกรุงเทพเลยนะ ระหว่างนี้เดี๋ยวพี่ดูตรงนี้นิดนึงก่อน
อันนี้อะไร
แสดงความเห็นเข้ามา น้องไบร์ท เรามาทำอะไรกันสักนิดหนึ่งไหม
ทำอะไรดีคะ
วันนี้น้ำมันขึ้นไหม
ขึ้น
วันนี้ประกาศไหม
ใบดาวขึ้น
ฮะ
เมื่อคืนน้ำมันโลกขึ้นวันนี้ไทยขึ้นเดี๋ยวคอยดู
สิงคโปร์เมื่อวานนี้ขึ้นถึง 2.34 US ดอลลาร์ต่อบาร์เรลเป็นน้ำมันสำเร็จรูปนะ
ค่ะ ปิดที่ 109.44 ดอลลาร์ค่ะก็คือยังขึ้นต่อเนื่องอยู่สำหรับน้ำมันสำเร็จรูปตลาดสิงคโปร์นะคะแต่จริงๆถ้าดูน้ำมันดิบในตลาดโลกเนี่ยตลาดไนเม็กซ์
น้ำมันดิบลดลง
ลงถ้าไนเม็กซ์นิวยอร์กลง 1.23 ดอลลาร์เบรนท์ลอนดอนก็ลง 1.17 ดอลลาร์แต่ถ้าน้ำมันสำเร็จรูปตลาดสิงคโปร์ที่เราอ้างอิงเนี่ยขึ้นนะคะขึ้นเยอะด้วยเมื่อคืนนี้ 2.34 ดอลลาร์
อ้าว ท่านผู้ชม นี่ เดี๋ยวดูประเด็นอื่นก่อน
ไซน้อยก็ไม่แพ้กันคุณผู้ชมบอก
กรุงเทพมหานคร ได้แจ้งเตือนว่าขณะนี้กรุงเทพมหานคร AQI เนี่ยมันจะมีตัวที่เป็นมลพิษอยู่6ตัวเอามาดู
ค่ะ
แล้วคิดเป็นค่า AQI
ค่ะ
แต่เฉพาะ PM 2.5 เนี่ยท่านผู้ชมขณะนี้ กรุงเทพมหานครรายงานว่าวันนี้กทม.มี PM 2.5 ในพื้นที่ 17 เขตที่เป็นอากาศปิดครับท่านผู้ชม ประกอบด้วยคลองเตย เริ่มที่เขตนี้เลยคลองสาน
เดี๋ยวไปเอาหน่อย
คลองสามวาตลิ่งชันทวีวัฒนา ธนบุรี บางกอกน้อยบางเขน
บางบอน
บางบอน
บางพลัดบางรักบึงกุ่มปทุมวันประเวศยานาวาหนองจอกดินแดงอันนี้คือมีระดับมากกว่า75ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรหมดเลยนะคะ
ค่ามาตรฐานเฉพาะ PM 2.5 ต้องไม่เกิน 35 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรถูกไหม
ใช่เขาก็แนะนำ นี่ก็เกินไปอีกเท่าหนึ่งอะค่ะประชาชนควรงดกิจกรรมกลางแจ้งหรือสวมหน้ากากอนามัยป้องกันฝุ่นตลอดเวลาหากต้องทำกิจกรรมนอกบ้าน นี่มี LINE alert
นี่ แจ้งค่าฝุ่นทุกวัน แต่ไม่เห็นข่าวว่าทางการทำอะไรเลย อ้าว ไหน
ทำไงดี
นี่ ไซน้อยนนทบุรีใช่ไหม
ค่ะ
เต็มเลย
บางแควิกฤตมากค่ะ
75.1 ขึ้นไปเนี่ยถ้าวัดเฉพาะ PM 2.5 มาตรฐานประเทศไทยเนี่ยน้องไบร์ท ถือว่ามีผลต่อสุขภาพ
ค่ะ
เต็มทีน เต็มทีน
ขอดูหน่อยนะคะพี่อาร์ม
17 เขตอย่างที่บอกไปเนี่ยน้องไบร์ท นี่ จะได้เห็นตัวเลขให้ดูว่าค่าเวลาเข้าวัดและวัดผลกระทบ ใส่หน้ากากสถานเดียวท่านผู้ชมครับ ใส่หน้ากากเท่านั้น เมืองนครปฐมแย่มาก
โอ้เพื่อน
โรงเรียนไม่สั่งให้หยุดเรียน
เพื่อนไม่สบายกันหลายคน
มีเพื่อนไม่สบายกันหลายคนเลยค่ะ จริงหรือเปล่า ฮะ มีเพื่อนไม่สบายหลายคนเลย เผาไร่กันทุกจังหวัด พูดถึงการเผาขึ้นมาสิ ตัวเลขล่าสุดของจุดความร้อนในประเทศไทยกับประเทศเพื่อนบ้าน
ดูตัวเลขเมื่อวานนี้ค่ะเมื่อวานวันแห่งความรักไทยพบจุดความร้อนเพิ่มขึ้นนะคะพบเพิ่มเป็น 1,712 จุดค่ะแต่ถ้าไปดูเทียบกับเพื่อนบ้านเนี่ยเพื่อนบ้านเนี่ยกัมพูชา 2,591 จุดเมียนมา 1,844 จุดแล้วก็ไทยอย่างที่บอกอะค่ะ 1,712 จุดตามมาด้วยลาว 900 จุดเวียดนาม 185 จุดมาเลเซียเขาเผาน้อยมากนะคะ น้อยต่อเนื่องนี่มีอยู่ 14 จุด
นั่นน่ะสิ
ค่ะ
ทำไมเขาทำได้
เขาควบคุมกันยังไง
ฮะ
ค่ะ
ถามใคร
<laughs>
นี่
คือของบ้านเราเนี่ยอย่างที่พี่ยุทธตั้งข้อสังเกตไปในรายการเรื่องเล่าอะค่ะส่วนใหญ่ก็จะเป็นถ้าเอามาบวกรวมกันนะคะพื้นที่เกษตรใช่ไหมพื้นที่เขตสปก.
ท่านผู้ชม
ชุมชนพื้นที่ริมทางหลวงเนี่ยอันนี้คือหลักเลยนะคะถ้าลองเอามาบวกกันนี่คือเป็นสัดส่วนคือส่วนมากอ่ะจะเกิดไฟในจุดเหล่านี้
ใช่ จะไปบอกไฟป่า พื้นที่ป่าสงวน506จุดป่าอนุรักษ์546ก็ประมาณ1,000ใช่ไหมแต่นอกเหนือจากนั้นเนี่ยเกี่ยวกับมนุษย์ทั้งนั้นแหละ
ค่ะ ใช่
นี่
ค่ะ
ขณะที่ไปดูทิศทางเถอะ จุดความร้อนตั้งแต่วันที่11กุมภาพันธ์เป็นยังไง
ดูกราฟหน่อยนะคะ
ดูกราฟเลย
เป็นข้อมูลจากจิสด้าค่ะข้อมูลดาวเทียมซัวมิ NPP นี่ 11 กุมภาเห็นไหมคะ12 กุมภาลงมาหน่อยนึงแล้วหลังจากนั้น13 กุมภาก็ขึ้น14 กุมภาก็ยิ่งขึ้นแนวโน้มคือเพิ่มขึ้นต่อเนื่อง
นี่อ้าวท่านผู้ชม PM 2.5 หนักจริงๆ โอ้โหแล้วดูกราฟิกมีควันขึ้นด้วยนะ
<laughs> เผา
ฮะ กำลังเผาอยู่ใช่ไหม หรือยังไง